สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาให้อาหารกบนะคะ ไปดูลูกๆก่อนค่ะว่า จะเป็นอย่างไร เขามาอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ อุ๊ยอุ๊ย นี่เป็นบ้านกบหลังใหม่เด้อนี่ค่ะอุ้ย ดูหรูดูแพงมากค่ะ มาดูน้องกบอยู่อย่างราชา <laughs> เมื่อก่อนนะ อยู่ในทุ่งนาค่ะ ทุกคนแบบว่า ล้างลำบากมากเพราะเราไม่มีงบทำนะ อันนี้ ได้อภินันทนาการจากแฟนของน้องสาวนะคะ ทุกคน ทำบ่อเลี้ยงกบให้ถาวรนะคะ นี่ ทำคอนโดให้ด้วยเด้อนี่ค่ะน่ารักเชียว ดูติดไฟให้ด้วยนะ แต่แบบว่ากินอาหารกระจัดกระจายมากดูค่ะ นี่เม็ดเต็มเลยค่ะ เป็นหน้าที่เราก็ต้องเก็บนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้อาหารน้องก่อนนะ จาก150ตัวที่ซื้อมาจากโคราชนะคะ ทุกคนมันไปส่องดูแม่กบ แม่บอกว่าถ้าตัวเมียจะตัวใหญ่อยู่ข้างในนู้นค่ะ ตัวผู้จะตัวเล็กพอตัวเมียจะต้องให้ลูกนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โหเขาเป็นคอนโดกบทุกคนน่ารักมากๆ ก็ออกแบบไอเดียจาก แฟนของน้องสาวนะคะ พี่ไม้ค่ะ โอ้โห ดีมากๆเลย เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ เฮ้ยวันนี้ก็ งานสวนยังไม่เสร็จนะคะ ต้องมาดูกบก่อนนะ ว่ากบมีของกินหรือเปล่า นี่ก็เขาติดไฟไว้ให้ เพราะว่าจะได้เวลาแบบมีฝนตกหรืออะไรแมลงมานะคะเขาจะได้กินแมลงธรรมชาติเนาะ จะได้โปรตีนเนาะ ได้โปรตีนของเขา จะได้หาแมลงกินของเขาเองค่ะ อันนี้ให้อาหารกบ2-3 วัน2-3 วันซื้อเอ้ยได้เป็นอาทิตย์อยู่นะคะ
ต้องขออภัยกับเสียงดังกุ้งกั้งกุ้งกั้งนะคะเพราะว่า
ทั้งกบแล้วก็ปลากิน เหมือนกันนะกินเป็นอาหารของลูกปลาดุกนะ
น้องสาวก็กำลังย้ายของข้างในห้องเก็บของนะคะเอาไปไว้ในสวนของเขาค่ะ
นี่ อาหารของลูกปลาดุกนะ กบก็กินได้นะ
เสียงดังวัสันอุ้ย
นี่
หักนอก
จะทำความสะอาดก่อนนะ
ก็จะไม่รู้ว่าลากอะไรของเขานะคะโกกากโกกากอยู่นะคะทุกคน
โห เด้อค่ะเด้อกวาดแล้วก็ให้กินต่อเด้อ ทุกวันนี้ฉันก็ต้องมาทำความสะอาด ให้กบอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก นี่ เขายังกินได้อยู่นะคะ <laughs> กินต่อนะ กินต่อไป กินต่อไป กวาดก่อนนะ ลูกสาวลูกชาย ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่นะคะ ต้องรอให้น้องกลับมาจากโคราชก่อนนะเที่ยวนี้ ให้เขาเอามาด้วยค่ะ ซื้อแล้วก็เพาะไว้อยู่ด้วยกันนี้แหละ ซื้อเราก็ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ทุกคนเขาก็ให้มาทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆค่ะทุกคน ทีแรกก็แยกไม่ออกหรอกนะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ตอนนี้ก็ เริ่มจะใกล้เคียงกันแล้วค่ะ แต่ตัวเมียตอนนี้ไซส์ใหญ่กว่าเยอะมากทุกคน จะขายได้แล้วนะคะ แต่เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อค่ะ
กินต่อเด้อ
แต่จะไปซื้อมาอีกนะคะทุกคน
ใครกินเลอะคนนั้นกินต่อ กินต่อค่ะ ก็จะเป็นเศษดินนะคะ แล้วก็เศษใบไม้แหละ ไม่มีอะไรนะคะ คุณ ก็ไม่มีอะไรกินได้ เดี๋ยวเขาก็กระจายเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เฮ้ย นี่ดูสระบ่อกบเรานะคะ นี่ก็จะพากันนอนอยู่ในน้ำโอ้สบายใจเฉิบนะคะ ทุกคนนี่ มีคุณชายลอยอยู่ข้างในนะคะ ประมาณ น้ำนี่ก็ประมาณ3วัน4วันนะคะ ล้างที เปิดก๊อกตรงนี้แล้วก็ระบายออกได้เลยจ้า ง่ายๆเลย ทำที่กันน้ำท่วมไว้ให้น้องด้วยนะคะ ก็ถ้าน้ำขึ้นสูงเยอะถึงตรงนั้น ถ้าเราเปิดก๊อกก็คือระบายออกได้เลยนะคะ ก็จะลดลงมาเท่าระดับที่เราทำไว้เนาะอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะได้เล่นน้ำน้อยหนึ่งค่ะ ประมาณ10นิ้วนะคะ ความสูง ประมาณ10-15นิ้วนะคะ ตรงนี้ โอเคนะ 10-15 เซนนะคะ ประมาณนั้น นี่จ้ะ นี่ สบายไหม นี่ สบายสบาย